DTF คือโด่ง ย่อด้วยตัว D ตุ้น ย่อด้วยตัว T นะครับ และ F ก็คือย่อด้วยฟันเอาไว้ดิงงต้องฟันก่อนด้วย
อันนี้อันนี้เอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่ใหม่จริง
ผมกันตินันท์ นมอนงครับ ชื่อเล่นโด่งครับ
ชื่อสันติชัยมีสำลีครับ ชื่อเล่นชื่อตุ้น
ผม ทิสุดธาราศรีนะครับ ชื่อเล่นชื่อฟันครับ
คนทั่วไปจะเรียกผมว่าโด่งอ้อมน้อยครับ ก็บ้านผมอยู่แถวอ้อมน้อย ก็เลย ชื่อโด่งอ้อมน้อยครับ
ตุ้นกระทุ่มล้มครับ ผมเป็นคนอ้อมน้อย แต่ผมมาซื้อบ้านอยู่พุทธมณฑลสายสี่กระทุ่มล้ม ผมเลยเปลี่ยนชื่อเป็นตุ้นกระทุ่มล้มครับ
ฟันกระทุ่มแบนนะครับ ตัวผมเองผมอยู่สุพรรณนะครับ ก็มาได้แฟนที่กระทุ่มแบน แล้วก็คิดว่าถ้าตั้งชื่อฟันสุพรรณเนี่ย คงไม่มีสายหลวงพ่อรุ่ง ที่จะมาเช่านะครับ ก็เลยคิดว่าฟันกระทุ่มแบนนี่แหละดีที่สุดละ เพราะว่าเป็นพระท้องถิ่นนะครับ
สมัยเมื่อปีห้าหนึ่งผมเป็นทหารอยู่นะครับ เป็นทหารเกณฑ์นะ อยู่ค่ายกำแพงเพชร แล้วก็ จะมีจ่าได้พาไป เสิร์ฟน้ำหรือดูแลภายในงานที่วัดท่าไม้ ก็ได้เห็นรูปหล่อหลวงพ่อรุ่งที่วัดท่าไม้ ผมก็รู้สึกว่า ศรัทธา ในชื่อของหลวงพ่อรุ่ง แล้วผมก็ได้เริ่มศึกษาประวัติของหลวงพ่อรุ่ง ว่าท่านเป็นเกจิที่วัดไหน ต่อมาผมก็ได้มารู้ว่าท่าน จำพรรษาอยู่ที่วัดท่ากระบือตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ
ช่วงปี ปีสองห้าห้าสอง พ่อผมไป วัดท่ากระบือพาผมไป แล้วผมก็ได้เช่าหลวงพ่อรุ่งปีห้าสองมาสองเหรียญคือกะไหลทองลงยาแล้วก็สามกษัตริย์ครับ ที่รู้จักนะ ที่รู้จักหลวงพ่อนะ
ก็จะมีน้องๆแถวบ้านนะครับ ก็ จะคอยพูดแนะนำว่าพี่เก็บสะสม หลวงพ่อรุ่งสิ แล้วก็มีมีที่ว่าแฟน ไปกราบไหว้พระหลวงพ่อรุ่งอยู่บ่อยๆนะครับ
จุดเริ่มต้นในการเล่นพระของผมก็คือได้ พระ หลวงพ่อรุ่งมาหนึ่งองค์ ตั้งแต่สมัยปีห้าสามนะครับ มีหลวงตาที่วัดท่าไม้ ให้ผมมาหนึ่งองค์ ผมก็ได้นำเหรียญเหรียญนั้นมาเลี่ยมพลาสติกขึ้นคอ เป็นเวลาประมาณสามปีเลยนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญของวัดท่าไม้ปีห้าสาม นั่นแหละครับ
อ่าคือมีพี่คนนึงชื่อพี่โดอ้อมน้อยครับเขา ขายหลวงพ่อรุ่งให้ผม เป็นปีห้าห้าเงินลงยาเมื่อช่วงปีห้าเจ็ด
อยู่มาวันหนึ่งผมรู้สึกว่า ผมเนี่ยอยากจะเก็บสะสมเหรียญหลวงพ่อรุ่งสักเหรียญหนึ่งก็เลยได้ทำการ หาจากอินเทอร์เน็ตแล้วก็ได้เข้ามาในชมรมนะครับ
เมื่อสมัยปีห้าหกผมก็ได้พระ มาหนึ่งองค์ ลุงผมเป็นคนให้มา เป็นหลวงพ่อรุ่งปีสามแปดพิมพ์กลางเนื้อทองแดง ตอนนั้นผมก็เห็นเหรียญเป็นปีสามแปดผมก็เริ่ม คิดว่ามันมีแค่ปีเดียวเหรออะไรอย่างนี้ผมก็เลยศึกษาไปเรื่อยๆ จนมาได้รู้ว่าหลวงพ่อรุ่งไม่ได้มีแค่ปีเดียวก็เลยเริ่มศึกษาประวัติตั้งแต่เหรียญรุ่นแรก รุ่นสองรุ่นสามรุ่นสี่ศึกษาทุกๆรุ่นมาจนถึงปัจจุบัน
ก็ปีสองห้าห้าสองครับ ที่ไปเช่าที่วัดมาคือปาที่สองแรกที่สะสมกะไหลทองลงยากะสามกษัตริย์ครับ
พระองค์แรกที่สะสมจะเป็นปีสองห้าสามแปดพิมพ์ใหญ่เนื้อทองแดงนะครับ
ก็ครั้งหนึ่งนะครับมีคน ส่งพระมาขายผมซึ่งคนคนนั้นก็อยู่จังหวัดนครศรีธรรมราชได้ส่งพระรุ่นหนึ่งเป็น หลวงพ่อรุ่งสองสี่แปดสี่หน้าหนุ่มตาเม็ดเนื้อทองแดงนะครับส่งมาให้ผมเนี่ยเป็นรูปที่เบลอร์มาก ด้านหน้าด้านหลังนี่เบลอร์มากพอผมเห็นรูปปุ๊บผมก็ได้ตกลงว่าผมจะไปเช่า ผมได้นั่งรถไฟไปกับพ่อนะครับนั่งรถไฟไปกับพ่อจากศาลายาไปถึงนครศรีธรรมราช เป็นระยะเวลาไปสิบสี่ชั่วโมงกลับอีกสิบสี่ชั่วโมง ผมได้เช่าพระเหรียญนี้มาด้วยตัวเองด้วยตาของผมนะครับได้ซื้อขายจ่ายเงินแล้วผมก็นั่งรถไฟกลับมาครับผม
อ่าส่วนตัวผม เป็นคนชอบเก็บพระบูชาหลวงพ่อรุ่งวัดท่ากระบือนะครับ มีอยู่ครั้งหนึ่งคือผมชอบอ่าพระบูชาจับเข่าปีสองพันสามสิบสามมากและ ผมได้เป็นเจ้าของแล้วครับตอนนี้
เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มีนา สองห้าหกสาม เนี่ยล่าสุดเลยก็ มีคนทักมานะครับปล่อยหลวงพ่อรุ่งปีสองห้าสามแปดซึ่งเป็นเนื้อทองคำ แล้วพี่เขาอยู่จังหวัดขอนแก่น ผมออกเดินทางจากที่นี่ตีสองนะครับไปถึงบ้านพี่เขาแปดโมงเช้าแล้วก็กลับวันนั้นเลยมาถึงบ้านอีกทีก็คือหกโมงเย็น เป็นการขับรถที่ทรหดมากนะฮะแต่ก็ประทับใจครับที่ได้มา
ปัจจุบันก็จะรับเช่าปล่อยเช่าพระสายหลวงพ่อรุ่งวัดท่ากระบือเป็นหลักนะครับ แล้วก็จะมีสายอื่น ปะปนไปด้วยเล็กน้อยครับ
เล่นพระสายหลวงพ่อรุ่งวัดท่ากระบือครับเป็นหลักนะครับแล้วก็มีสายอื่นเล็กน้อยครับผม
ปัจจุบันผมเป็นพนักงานบริษัทนะครับ ก็ทำเกี่ยวกับกราฟิกดีไซน์
ได้รับตำแหน่งเป็นประธานชมรมหลวงพ่อรุ่งวัดท่ากระบืออนุรักษ์ศรัทธากลุ่มหลักมาตรฐานสากล ปัจจุบันนี้มีสมาชิก ห้าหมื่น กว่าท่านแล้วนะครับ ผมก็ได้ดูแลบริหารเกี่ยวกับให้แอดมินทำหน้าที่ต่างๆนะครับ
ทำหน้าที่คอย อนุมัติโพสต์สมาชิกเรื่องตอบคำถามเก๊แท้ แล้วก็คอยดูคนทำผิดกฎชมรมผมจะบล็อกออกทันทีครับเช่นปิดพาเล่นแล้วก็ คนที่มีบัตรสมาชิกลงขายแบบ ขายพาไม่ดีเช่นพระเก๊เงี้ยผมจะคอยดูแลอยู่ครับ
เป็นแอดมินในชมรมผมจะทำเป็นคนทำบัตรนะครับ แล้วก็พวกภาพปก เอ่อ การโฆษณาต่างๆ โบรชัวร์อะไรต่างๆนะครับ พวกสื่อโฆษณาผมจะทำทั้งหมดนะครับ
ปัจจุบันก็ย่างเข้าปีที่เจ็ดแล้วครับ
ประมาณหกปีครับประมาณหกปี
เล่นพระก็ปีนี้เข้าปีที่สี่นะครับ
สมัยปี หกสิบ นะครับ Facebook ได้มีการพัฒนาให้มีการไลฟ์สดเกิดขึ้นนะครับ ผมกับตุ้นก็เลยปรึกษากันว่าเราควรจะไลฟ์สด ปล่อยพระ ทาง Facebook นะครับ
ก็คือช่วงปีหกสิบนะครับผมเริ่มไลฟ์สด กับพี่โด่งอ้อมน้อยสองคน ก็ไลฟ์ประมาณหนึ่งเดือนนะครับแล้วก็มีฟันเข้ามา ก็เลยมาคิดชื่อกันว่าจะชื่ออะไร ตัว D ก็คือพี่โด่งอ้อมน้อย ตัว T ก็คือตุ้นกระทุ่มล้มนะครับและตัว F ก็คือฟันกระทุ่มแบนรวมกันเป็น DTF คือเอาชื่อเล่นทั้งสามคนมาตั้งเป็นชื่อ ชื่อทีมงานครับ
ช่วงผมเล่นพระแรกๆ ก็ยังไม่ค่อย จะเป็นพระสักเท่าไหร่นะครับ ก็จะมีการส่งมาถามตุ้นกระทุ่มล้ม ให้ช่วยดูช่วยเช็คนะครับ ว่ารุ่นนี้ดูยังไงให้ช่วยสอนนะครับ แล้วตุ้นก็ได้แนะนำให้รู้จักกับพี่โด่งนะครับ แล้วก็เลย มีการชักชวนเข้ามาในไลฟ์สด ก็เลยรวมตัวกันสามคนนะครับ ก็กลายเป็น DTF จนทุกวันนี้นะครับ
ก็อยากฝากถึงพี่ๆน้องๆว่าการจะซื้อขายพระเนี่ยควรจะศึกษาให้ดีก่อนนะครับ ศึกษาก่อนสะสม นะครับ
การขายพระอยากให้เป็นพระแท้เท่านั้นนะครับเล่นหลวงลุงต้องเป็นพระแท้เท่านั้นก็ คนขายมีจรรยาบรรณครับแท้หนึ่งคือต้องแท้อยู่แล้วสองคือพระผิวใหม่ ผิวเดิมต้องบอกรายละเอียดนะครับเพราะว่าจะไม่มีปัญหาในภายหลังนะครับฝากไว้เท่านี้ครับ
ผมอยากฝาก ทุก พี่ๆน้องๆที่เข้ามาสะสมใหม่ๆนะครับอยากให้มองการสะสมหลวงพ่อรุ่งเนี่ย เป็นด้วยความศรัทธานะครับแล้วก็อยากจะสะสมจริงๆนะ อย่าอย่ามองเรื่องเรื่องเรื่องธุรกิจ เป็นหลักนะครับเพราะว่าถ้ามองเรื่องธุรกิจเป็นหลักแล้วเนี่ย มันจะเกิดการตั้งเป้า เกิดการคาดหวังนะครับแล้วก็สุดท้ายแล้วจะไม่จะอยู่ไม่ทนนะครับเช่ามาสะสมมาเก็บไว้ ก็จะมีความสุขทุกครั้งนะครับที่หยิบออกมาส่องนะครับ ส่วนถ้าขายแล้วขาดทุนหรือได้กำไร เท่าทุนบ้างก็ถือว่า ได้กำไรประสบการณ์แล้วกันครับ
สองเนี้ย
ห้าสี่สามสองแนะนำตัวนะเสียงดังให้
เอาให้ต้น
ก็ได้นะ
เอาใหม่เอาใหม่
Crack it.